อ้าว คนวันจันทร์ The Sun เลยนะตายแล้ว เธอเดือนนี้เธอมีเสน่ห์มากนะจ๊ะบอกก่อน The Sun The Sun เป็นไพ่ที่มีเสน่ห์มีออร่าสปอตไลท์ส่องมากแปลว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์มีคนชอบเยอะไม่ว่าคุณจะสถานะไหนก็ตามนะเลิศนะขึ้นมาใบแรกก็เลิศละแต่ว่ามีห้าเหรียญนะ Queen ถือถ้วยอ่าเด็กดาบนะเด็กดาบแล้วก็หกถ้วยนะ Energy นะต้องบอกแบบนี้ถ้าคุณเป็นคนโสดสนิทเลยนะคุณจะมีเสน่ห์มากคุณก็จะ enjoy แต่คุณอาจจะไปง่วนกับการทำมาหากินมากกว่านะจากที่เปิ้ลเห็นนะคืออาจจะมีความคิดความกังวลในเรื่องของการเงินเออเราอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังรู้สึกกังวลในเรื่องสภาพคล่องเราก็เลยจะไปโฟกัสสนใจในเรื่องของการเงินก่อนก็เป็นไปได้เนาะเราก็เลยเหมือนแบบเออชิลๆยังไม่ค่อยคิดเรื่องความรักแต่มันจะมีคนเข้ามานะคุณจะมีเสน่ห์ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์เป็นคิดว่าโดดเด่นมากเนาะด้วยความเป็น The Sun ถ้าทำงานประจำคุณก็จะมีคนมาสนใจคุณอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เนาะคือไม่ว่าจะไปติดต่อปฏิสัมพันธ์อะไรกับใครเนี่ยก็จะมีคนสนใจคุณอยู่แล้วนะแต่ถ้าทำออนไลน์มันมีโอกาสได้เจอคนเยอะใช่ไหมคุณก็จะมีเสน่ห์ถ้าคุณใช้เสน่ห์นั้นเนี้ยในทางหน้าที่การงานอ่ะก็ได้นะสมมติขายของขายของก็จะมีคนมาซื้อของกับคุณเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะใช้เสน่ห์ของเราให้เป็นประโยชน์แล้วคุณก็จะทำมาหาได้จากสิ่งนี้ได้เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมันก็จะเป็นเรื่องของการที่เราไปกังวลในเรื่องของการเงินซะมากกว่าชีวิตก็อาจจะไปเรื่อยๆแต่ถามว่ามีคนเข้ามาเตาะมาคุยได้ไหมได้นะแต่อยู่ที่คุณว่าคุณจะสนใจมากน้อยแค่ไหนส่วนใครที่แบบ โสดเพราะว่าเออไม่สนใจเรื่องความรักโสดเพราะว่าฉันอะเพิ่งมีปัญหาเรื่องความรักมาฉันยังรอคนเก่าอยู่ฉันยังเหนื่อยล้าฉันยัง ต้องตามตื้อใครใดๆก็ตามคุณก็ยังพัวพันกับคนเดิมๆค่ะเพราะว่ามีไพ่หกถ้วยเนาะเป็นไพ่ของความผูกพันบางทีเราโสดออกมาละแต่เราก็ยังคิดถึงคนเก่าๆยังรอคอยการกลับมาติดต่อหรือว่ามันยังมีความไม่ชัดเจนก็ได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะอะไรยังไงดีแบบนี้เนาะเราก็ยังคง รอคอยอ่าต้องบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันจันทร์แล้วสถานการณ์คือโสดก็จริงแต่ว่าโสดแบบเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปยังรอคนเก่าอยู่อะไรแบบนี้เนาะเราก็จะมีความแบบเหนื่อยจังเลยอ่ะคือถามว่าคุณมีความหวังไหมมันก็ยังมีอยู่ลางๆเนาะแต่มันขึ้นมาเป็นไพ่ห้าเหรียญแปลว่าเราก็เหนื่อยแล้วแหละกับความสัมพันธ์นี้ถามว่าคุณจะไปพยายามในความสัมพันธ์ไหมไม่คุณก็ได้แต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็รอว่าเอ้ยมันจะมีการติดต่อมาไหมแล้วก็คิดถึงเขาวนไปประมาณนี้ไม่ได้เห็นถึงการ move on นะเอาจริงถ้าคุณรอคนเก่าหรือคุณมีคนในใจของคุณอ่ะคุณก็ยังไม่ได้ move on หรอกมันคือแค่เราเหนื่อยและ เราแบบไม่ไหวกับความสัมพันธ์นี้ละเขาคงไม่รักเราหรอกหรือว่าเออเราก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้คงเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะ emotional หน่อยเพราะว่ามีไพ่ Queen ถือถ้วยด้วยเนาะเป็นไพ่ของคือมีเสน่ห์นะแต่นึกออกปะเหมือนคล้ายๆเป็นแบบสองอารมณ์อะคือตัวเธอเองก็มีเสน่ห์แต่ว่าฉันก็ drama queen อะไรประมาณนี้อยู่ในตัวอืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหรือเราจะมีความน้อยอกน้อยใจและคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยคงเป็นไปไม่ได้เราก็จะอยู่ในพื้นที่ของเรานะถามว่ามีการติดต่อมาไหมก็ต้องบอกว่าจากไพ่เนี่ยไม่ได้เห็นว่ามันจะมีการติดต่อมาจากใครคนนั้นถ้าเป็นคนเก่านะแต่คุณอาจจะคิดถึงเขาแล้วคุณก็อาจจะไปส่องไปดูเขาถ้ามีการติดต่อกลับมาก็อาจจะยังไม่ได้มีการคืบหน้าหรือสานสัมพันธ์อะไรนะอาจจะติดต่อด้วยธุระปะปังแบบนี้ก็ได้ถ้าเกิดมีการติดต่อมาจากคนคนนั้นนะที่คุณรออยู่นะเป็นไปได้แต่ว่ามันเหมือนไม่ได้มีความหวังอะไรมากมายที่ทำให้คุณคิดว่าคุณจะได้รับการคืนดีจากเขาอะไรเงี้ยถ้าไม่มีการติดต่อมาเลยคุณก็จะคิดถึงเขาแล้วคุณก็อาจจะไปแอบส่องแอบมองไปดูเขาอยู่บ้างอ่ะก็เป็นไปได้เปิ้ลมองว่ามันจะมีลักษณะแบบนี้เนอะไปส่องตามโซเชียลโซเชียลอะไรเงี้ยมากกว่าเพราะฉะนั้นโสดเนี่ยเปิ้ลคิดว่ายังคงโสดต่อไปคือโสดแบบไม่สนใจความรักก็โฟกัสเรื่องงานใครเข้ามาคุณก็มองเป็นมิตรเป็นเพื่อนแล้วก็ใช้เสน่ห์ของคุณไปในเชิงของการอาพาณิชย์มากกว่าคือทำหน้าที่การงานอะไรเงี้ยเพื่อเป็นเสน่ห์ในการที่ให้เราหาเงินซะมากกว่าส่วนใครรอคนเก่าก็ยังเป็นโหมดของการที่ไม่พร้อมจะมีความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆยังรู้สึกรอคอยคนเก่ายังรู้สึกดิ่งรู้สึกเหนื่อยเออฉันเหนื่อยกับความรักละงั้นฉันพักละกันฉันเปลี่ยนโฟกัสไปทำอะไรที่ เป็นเรื่องของตัวเองมันไม่ได้แบบคุณลืมความรักนะแต่เหมือนกับว่าเรายังไม่ได้พร้อมจะเริ่มต้น อะไรใหม่กับใครแล้วก็ใช้ชีวิตของเราไปอะไรเงี้ยแบบเหนื่อยๆเนาะมันยังมีความเหนื่อยๆอยู่แล้วก็ไปเรื่อยๆเนิบๆคล้ายๆกับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหมือนกันถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเปิ้ลคิดว่าไม่ใช่ความสัมพันธ์ใหม่เป็นความสัมพันธ์ที่ยืดเยื้อยาวนานเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปวนไปวนมาแล้วก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นพอเหนื่อยปุ๊บคุณอ่ะพอละงั้นฉันไม่พยายามในความสัมพันธ์นี้ละไอ้ก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีพลังคุณรู้สึกแบบฉันอยากได้ความสัมพันธ์นี้มากคุณก็อาจจะพยายามเยอะอันนี้คุณก็จะเริ่มรู้สึกแบบ ไม่ละงั้นฉันก็ขอเจิดจรัสมีแสงด้วยตัวเองไม่แบบไปอะไรกับใครละฉันก็จะอยู่ในพื้นที่ของฉันอะไรอย่างนี้เนอะซึ่งก็แล้วแต่ละกันว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าคุณยังมีความสัมพันธ์อยู่นะไม่ใช่เหมือนการรอคนเก่าเหมือนคนโสดนะถ้าคุณยังมีความสัมพันธ์อยู่คือยังคุยคุยกันอยู่บ้างก็ต้องบอกว่ามันไม่ขาดแปลว่าเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังมีการติดต่อพูดคุยอาจจะมีการแชทเชิญพูดคุยกันมีออนลงออนไลน์มีการส่องเห็นกันอะไรแบบนี้ได้อยู่แล้วก็มีการพูดคุยกันประปรายแต่ว่าคุณไม่คาดหวังแล้วว่าว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะพัฒนาเมื่อไหร่น้อยใจไหมก็อาจจะมีความน้อยใจบ้างแล้วก็เหนื่อยบ้างคุณก็เลยไม่พยายามแล้วไงคุณก็เลยอ่ะปล่อยงั้นก็ไหลไปเดือนนี้จะเป็นยังไงก็ให้มันเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดเดือนนี้เขาไม่มาแบบขอคุณเป็นแฟนแม่อะไรเงี้ยคุณก็คงจะต้องทำใจแล้วอะไรประมาณนี้เนอะตัวคุณเองอ่ะอยากได้ความชัดเจนแต่คนคนนี้ที่คุณคุยอยู่มันอาจจะมีเหตุบางอย่างที่ไม่ชัดเจนหรือคุณรู้อยู่แล้วก็ได้นะเอาปัญหาของการที่มันไม่สามารถชัดเจนได้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเพราะอย่างที่เปิ้ลบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนคุณจะรู้อยู่แล้วว่าปัญหามันคืออะไร แล้วทำไมถึงพัฒนาไม่ได้ แล้วทำไมคุณถึงเหนื่อยจนคุณรู้สึกว่า งั้นฉันก็ปล่อยมันไปตามโชคชะตาแล้ว ฉันจะไม่พยายามในความสัมพันธ์นี้ละ อะไรแบบนี้เนาะ ก็ไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้แบบทำใจได้ว่าจะเลิกคุยกับคนคนนี้นะ เออ แต่ก็มันมีความผูกพันเนาะ มันมีไพ่ของความผูกพัน มันก็เลยไม่ได้สามารถเลิกคุยได้ ไม่ได้ใจแข็งขนาดนั้น แต่จะให้ไปต่อ ก็ยังดูพัฒนาอะไรไม่ได้ ด้วยข้อจำกัดที่คุณรู้อยู่แล้ว อย่างที่เปิ้ลบอกนะ อันนี้คือลักษณะของคนคุย หรือถ้าเกิดคนคุยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย อาจจะเพิ่งเริ่มคุยไม่นาน คุณอาจจะมีความน้อยใจไปเองก็ได้ว่าเขาไม่ค่อยสนใจเราช่วงนี้ แบบทำไมเขาดูแบบเปลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย เป็นอันคิดเองเออเองก็ได้นะ เพราะว่าไพ่ควีนถือถ้วยเป็นไพ่ของคนน้อยอกน้อยใจ มันอาจจะเป็นความดราม่าของคุณเองก็ได้ ก็ลองพิจารณาดีๆว่ามันเป็นความดราม่าของฉัน หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมายาวนานแล้ว แล้วเราเห็นแล้วว่าเป็นอะไรถึงพัฒนาไม่ได้แบบนี้เนาะ บางทีคนที่เราไปดิวด้วยเขาอาจจะมีเสน่ห์มากๆก็ได้ ด้วยความว่าเป็น The Sun เนาะ ถ้าคุณโสดอยู่เสน่ห์นี่เป็นของคุณค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณมีคู่กรณีมีคนคุยหรือมีแฟน The Sun ในที่นี้มันอาจจะหมายถึงคู่กรณีหรือแฟนของคุณก็ได้ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีเสน่ห์เขาต้องมีคนมาติดเยอะแน่เลยอย่างนี้เนาะ พอเป็นคนคุยแล้วพัฒนายังไม่ได้คุณก็อาจจะมีความแบบ หรือว่าเขาไปคุยกับคนอื่นนู่นนี่คือมีความคิดเยอะคิดมากประมาณนั้น แต่ไม่ได้เห็นว่าคิดเยอะคิดมากแบบจนแบบไม่ไหวหรือว่าจะเลิกคุยนะเปิ้ลคิดว่ามันก็มีความน้อยใจดราม่าเบาๆเท่านั้นเองก็ปล่อยเวลาผ่านไปค่ะเดือนกุมภาพันธ์อาจจะยังไม่ได้พัฒนาแต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้เห็นทะเลาะเบาะแว้งกันมันเป็นความดิ่งของคุณเองคืออาจจะคิดเองเออเองน้อยใจเองแล้วก็เหนื่อยเองอ่ะแบบนี้ก็เป็นไปได้นี่สำหรับคนคุยเนาะส่วนคนมีคู่นะก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ก็ยังไปต่อนั่นแหละแต่ว่ามันก็จะมีบางจุดที่คุณรู้สึกน้อยใจคล้ายๆคุณความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคือแบบเขาแบบดูไม่เห็นแบบพยายามอะไรในความสัมพันธ์เลยหรือมันไม่ได้มีความแบบสดใสหรืออะไรมันมีความเป็นควีนถ้วยเนาะก็เลยมองว่าความสัมพันธ์ก็ไปเรื่อยๆก็ยังรักกันนะก็ยังมีความเข้าอกเข้าใจผูกพันกันนะแต่มันอาจจะมีความน้อยใจในบางเรื่องคือเขาไม่ค่อยสนใจเราหรือว่ามีความเครียดเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานจนทำให้ ไม่ค่อยมีเวลาสนใจถามทุกสุขกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้มันก็เลยมีความแบบทำไมความสัมพันธ์มันดูเนิบนาบแทนที่เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักมันจะต้องมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์มีอะไรบางทีเราก็จะมีความคิดเยอะเรื่องเงินเนอะไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้อันนั้นไม่ได้เพราะว่าแบบมันเปลืองตังค์นู่นนี่อ่ะก็เป็นไปได้มันก็มีข้อจำกัดเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าสำหรับคนมีคู่ก็ได้มันก็ทำเอองั้นปีนี้เราฉลองวาเลนไทน์กันแบบอยู่บ้านกินข้าวละกันแบบไม่ได้มีความเอ่อเซอร์พงเซอร์ไพรส์หรือไม่ได้มีของขวัญอะไรอ่ะก็เป็นไปได้แล้วก็อาจจะรู้สึกน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจทำไมไม่รักฉันเหมือนเดิมทำไมปีนี้มันถึงเป็นแบบนี้เราอาจจะคาดหวังกับเซอร์ไพรส์ของเขาก็ได้แนะนำว่าอย่าคาดหวังนะก็ แค่เข้าใจกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็อยู่กันด้วยความรักและความเข้าใจเปิ้ลก็คิดว่ามันโอเคนะ เอาจริงอืมไม่ได้แย่นะคะ และนี่ก็คือดวงคนที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะ พูดหมดแล้วนะโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะ แฟนใช่ไหมแฟนทหารเขารักเราและคิดจะทำอะไรเพื่อเราบ้างไหมเงียบไปสามวันแล้ว เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งพูดเลยว่าคนมีคู่คนวันจันทร์น่ะจะมีความดราม่าควีนคือเราจะคิดเยอะคิดมากคิดว่าเขาไม่รักเราแล้วหรือเปล่านู่นนี่นั่นคือมันไม่ได้มีอะไรเลยนะทำใจสบายๆนะคือบางทีอ่ะด้วยความว่าเป็นแฟนทหารด้วยใช่ไหมมันหมายความว่ามันอาจจะเป็นรักระยะทางไกลเขาไปทำงานนู่นนี่นั่นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรที่ไหนอย่างไรมันก็เลยมีความหน่อยเนอะแล้ว The Sun ขึ้นมามันแปลว่าคนที่เป็นแฟนเราหรือคนที่เป็นคู่กรณีของเราคือเรารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์กุ้มกลิ่มอะไรนู่นนี่นั่นด้วยพอมันมีความไม่เหมือนเดิมหรือมันอาจจะมีความหายไปจริงๆมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าไม่เหมือนเดิมเนอะอาจจะเรียกว่ามันมีความหน่อยของเราเองต้องคิดงี้แบ่งสองอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์สองเฮ้ยเราดันมีช่วงอารมณ์ของเราดิ่งดาวช่วงนี้ว่าเอ้ยทำไมเขาพฤติกรรมเปลี่ยนไปทำไมเขาดูไม่สนใจเราเป็นอารมณ์ของเราเองเสร็จแล้วเราก็เลยมาหน่อยเราก็ไปแอบส่องแอบสงสัยระแวงเขาว่าอะไรยังไง อย่าหาเรื่องชวนทะเลาะที่ทำให้ความสัมพันธ์แย่เพราะจริงๆแล้วจากไพ่ไม่ได้เลิกกันไม่ได้มีอะไรกันแล้วก็ยังมีความแฮปปี้กันอยู่ด้วยไพ่ค่อนข้างดีมากแต่ว่าให้เราอยู่เฉยๆอย่าไปหาเรื่องอย่าไปชวนทะเลาะอย่าไปน้อยใจอย่าไปนอยใช้ชีวิตของเรานะใครที่มีคนคุยใครที่มีแฟนสิ่งที่เปิ้ลแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์คือคุณจะดราม่าค่ะเพราะฉะนั้นเราพยายามอย่าไปคิดถึงเขาอย่าไปคิดวนๆพอยิ่งคิดก็ยิ่งหน่อยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ทักมาไปแอบคุยกับใครนู่นนี่นั่น <laughs> คือมันจะไปกันใหญ่ทั้งที่มันไม่ได้มีอะไรเนอะแล้วเราก็จะหน่อยไปเองมันไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีอะไรบอกเลยแต่ว่าเราดิ่งเองแนะนำว่าไปทำสวยซะไปหาอะไรทำเออตอนนี้มีปัญหาเรื่องการเงินไหมไปหาวิธีการหาเงินดีกว่าไหมไปคุยกับเพื่อนไหมหรือไปแบบมีสังคมของเราไปทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นดูแลตัวเองอ่ะเป็นการกลับมารักตัวเองมันจะดีมากเพราะเปิ้ลมองว่าจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ได้มีอะไรนะเออเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรานะคะอยู่เฉยๆนะถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เราเคยไปเว่นเวอร์ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับเขาเดี๋ยวก็คืนดีกันใครที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไปรู้สึกว่าเอ้ยเขาจะง้อเราไหมนู่นนี่นั่นรอเวลาค่ะบางทีเขาจะรู้สึกว่าให้เวลากับเราไปก่อนให้เรามีสติอารมณ์ดีขึ้นก่อนแล้วเขาค่อยกลับมาง้อก็เป็นไปได้นะเพราะว่าตอนนี้คือดูเรา คุยได้ยากอะใช้คำนี้มันมีความอารมณ์ค่อนข้างเยอะนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะปกติคนวันจันทร์เป็นคนขี้น้อยใจอยู่แล้วคือแบบเออไม่สนใจฉันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็จะทำให้เรายิ่งดราม่ามากเป็นพิเศษในเดือนกุมภาพันธ์นะก็ทำใจสงบร่มๆความสัมพันธ์ยังโอเค คือถ้ามีปัญหากันไป เดี๋ยวเขาจะมาง้อมาคืนดี แต่ว่ารอเวลานิดนึง เปิ้ลเข้าใจว่าถ้าจะมาง้อนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้คุยกันทะเลาะเบาะแว้งกันไป หรือมันมีความอะไรสักอย่างหนึ่งอะตังหงิดตังหงิดหรือว่าไม่โอเค แล้วไม่ค่อยอยากจะคุยกันอะมันจะกลับมาคืนดีกัน น่าจะเป็นครึ่งเดือนหลังซะมากกว่านะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ก็ทำใจสบายๆ ไม่ต้องไปนับเวลานะ โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงแบบโอ้ยมันนานจังไม่คุยกันมาหลายวันแล้วนู่นนี่ สามวันเหมือนจะขาดใจอะสามวันเหมือนสามปีอะจริงๆมันคือแป๊บเดียวนึกออกปะถ้าเราไปหาอะไรทำอะเวลาผ่านไปแป๊บเดียวเราจะรู้สึกว่าอ้าวแป๊บเดียวจบแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวอ้าวเขาก็ทักมาแล้วอันนี้เราไม่ได้คุยกันมา สิบวันแล้วหรออะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้สนใจขนาดนั้นก็เป็นไปได้นะคะเพิ่งทะเลาะและเลิกกับแฟนไปค่ะจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันไหมถ้าเลิกกันไปแล้วอ่ะก็ต้องบอกว่าให้เราอยู่ในพื้นที่ของเราเนาะคือตอนนี้อารมณ์เรายังขุ่นมัวอยู่เมื่อกี้ก็เพิ่งพูดไปว่ามันก็มีเคสของคนโสดที่เพิ่งเลิกลาคุณยังไม่ได้ move on หรอกคุณยังรอการกลับมาคืนดีของเขานะแต่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยยังไม่ได้เห็นชัดว่ามันจะมีการกลับมาขอคืนดีไหมอาจจะต้องเลยเดือนนี้ไปนะเดี๋ยวรอดูเดือนหน้านะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะเพราะถ้าเกิดเพิ่งเลิกเลยนะเพิ่งเลิกกันไปเนี่ยแล้ว เดือนกุมภาพันธ์น่ะมันน่าจะยังอยู่ในคือเราไม่ได้ move on เราก็ยังรอเขาแหละรออยากให้เขากลับมาอะไรเงี้ยแต่เราก็เหนื่อยเพราะว่ามันอาจจะมีการบอกเลิกกันจริงจังชัดเจนไปแล้วว่ามันคือการเลิกถ้าคุณยังมีความหวังคุณยังอยากรอให้กลับมารักตัวเองก่อนนะกลับมารักตัวเองหาอะไรทำถ้าเขาใช่เดี๋ยวไว้ว่ากันเดือนมีนาคมนะว่าจะไงแต่คุณน่าจะยังส่องส่องเขาได้อยู่นะถึงจะเลิกกันมันเหมือนไพ่ของการที่ยังติดต่อพูดคุยหรือยังส่องส่องกันได้อยู่นะคะ อืมแต่น่าจะยังไม่ได้มีการกลับมาคืนดีนะคะหนูเหนื่อยประคองไม่ต้องไปคิดว่าตัวเองต้องประคองค่ะไพ่ห้าเหรียญเป็นไพ่ของคนเหนื่อยและเป็นเดอะแบกคิดว่าตัวเองอ่ะคือแบบ ทำไมฉันต้องพยายามขนาดนี้เดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่คุณเหนื่อยแล้วคุณรู้สึกว่าฉันไม่อยากทำอะไรแล้ว ฉันอยากอยู่แบบเฉยๆอะไรเงี้ยแบบแล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วแต่อะไรจะเกิดไม่ต้องพยายามเลยค่ะนะให้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ ไม่ต้องพยายามอะไรทั้งสิ้นกลับมารักตัวเองก่อนนี่คือใดๆก็ตามไม่ว่าความสัมพันธ์จะดีหรือความสัมพันธ์ไม่ดีนะปกติตามหลักจิตวิทยานะที่เวลาใครมาดูดวงกับเปิ้ลเปิ้ลจะแนะนำอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราอย่าไปโฟกัสคนอื่นมากจนเกินไปเวลาเราไปโฟกัสคู่เราอะว่าแบบเขาต้องอย่างโง่นอย่างนี้ไปจับผิดหรือไปดูว่าเขาต้องเป็นหนึ่งสองสามสี่ยิ่งคาดหวังยิ่งผิดหวังถ้าเราไม่คาดหวังเราเออใช้ชีวิตกันไปอย่างมีความสุขอะแค่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขณปัจจุบันโอเคถ้าไม่มีความสุขก็เอางั้นก็เดี๋ยวค่อยคิดว่าจะยังไงอะไรที่เป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ต้องทิ้งอะไรที่เป็นปัญหาที่เราแก้ได้ค่อยแก้นะเออแต่ถ้าเรามัวแต่ไปหมกมุ่นหรือไปพยายามอะ นึกออกปะให้เราคิดเหมือนงานอะเฮ้ยพอเราแบบ แบบอยากได้อย่างเงี้ยสมมติเราอยากได้เงินเท่านี้พยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้มันก็จะ burn out ใช่ไหมหรือเราชอบคนคนนี้เราพยายามจะตามตื้อจีบเขาแต่เขาก็ไม่ชอบเราเราก็ burn out มันเหมือนมันเหนื่อยอะเพราะว่าอะไรในระหว่างที่เราจะ put effort หรือเราใส่พลังเข้าไป มาพร้อมความคาดหวังเสมอ ถูกไหมพอเราคาดหวังเยอะผิดหวังย่อมเยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันก็มีโอกาสสูงมากที่มันจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ให้คำว่าเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์คนวันจันทร์จะดราม่าคนวันจันทร์เป็นคนขี้น้อยใจพูดแล้วเพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจจะมีความแบบเออแบบเขาไม่รักฉันหรือเปล่าแบบฉันไม่ดีพอหรอหรือยังไงนู่นนี่คือคิดไปเองนะคิดไปเองนะคิดไปเองนะส่วนใครที่เลิกลาไปแล้วก็ต้องบอกว่าให้เรากลับมารักตัวเองก่อนใดๆก็ตามเปิ้ลคิดว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณควรจะกลับมารักตัวเองเพราะไพ่ห้าเหรียญเป็นไพ่ของการที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณควรจะกลับมาทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันมีค่าไปช่วยสังคมทำประโยชน์อะไรก็ได้หรือไปทำงานหาเงินแล้วพอเราหาเงินได้เยอะเราก็จะรู้สึกว่าฉันพราวแบบนี้ก็ได้ทำอะไรก็ได้คืออยู่ที่จริตของคุณเนาะ ยังไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องความรักเยอะไม่ได้บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ไม่สนใจแล้วถ้าเกิดเขาหายไปไม่คุยกับเราแล้วแบบหรือเขาทิ้งเราไปจะทำยังไง มันไม่เป็นอย่างนั้นถ้ายังไม่เลิกกันนะมันจะไม่เกิดสิ่งนั้นมันจะมีการกลับมาแน่นอนใครทะเลาะเบาะแว้งกันไปแต่ไม่ได้เลิกกันมันจะมีการกลับมาคืนดีกัน ในช่วงสิ้นเดือนในช่วงปลายเดือนนะครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปแล้วกันนะและเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ตอนเดือนหน้านะว่าจะเป็นยังไงใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ไว้ทักมาอ่ะวันจันทร์น่าจะจบแล้วนะ ไหมวันจันทร์ เดี๋ยวเปิด Romance Angel ให้อีกใบหนึ่งสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคนวันจันทร์ความรักในเดือนกุมภาพันธ์นะความรักในเดือนกุมภาพันธ์ของคนที่เกิดวันจันทร์พลังงานจะเป็นยังไงบ้างใครมีคู่หรือมีคู่กรณีก็นึกถึงเขานะว่าพลังงานจะเป็นยังไงบ้างเดือนกุมภาพันธ์ค่ะความสัมพันธ์พลังงานความรักจะเป็นยังไงคนวันจันทร์ไพ่บอกว่า playfulness ทำตัวสนุกสนานสบายๆมีความสุขคนโสดอยู่คุณก็ enjoy ค่ะโสดสวยและรวยมากนะโสดหล่อและรวยมากเพราะว่าไพ่ The Sun สำหรับคนโสดแปลว่าคุณจะลั้นลามากถ้าเกิดคุณมีความกังวลเหนื่อยล้าในเรื่องหน้าที่การงานคุณใช้เสน่ห์ของคุณในการทำมาหากินได้เลยเปิ้ลคิดว่ามันจะได้ดีโดยเฉพาะใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์หรือต้องแบบออกสื่ออะนึกออกปะถ้าไม่ออนไลน์ก็คือเอาตัวเองไปขายอาจจะเป็นเซลล์หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ทำ personal branding แบบนี้ก็ได้แล้วก็ทำตัวสดใสสนุกสนานจะมีคนมาหลงเสน่ห์คุณแต่ว่าแน่นอนค่ะเปิ้ลก็แล้วแต่เนอะว่าคุณจะสนใจคนเหล่านั้นหรือเปล่าถ้าไม่ตรงสเปคคุณก็ไม่สนใจคุณก็ทำงานหาเงินของคุณไปแต่ถ้าน่าสนใจคุณก็อาจจะเปิดใจพูดคุยแต่มันจะยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนนะเพราะว่าเปิ้ลคิดว่าคุณไม่รีบคุณอาจจะมีความแบบเออเบื่อและความรักยังไม่อยากรีบร้อนในเรื่องความรักสนใจเรื่องอื่นก่อนก็เป็นไปได้มันก็จะมีความสนุกสนาน playful ค่ะใครเข้ามาคุณก็คุยเล่นคุยหัวไปก่อนได้คนคุยเหมือนกันถ้าคุณไม่ซีเรียสหรือรีบร้อนแบบเหนื่อยแล้วฉันพยายามในความสัมพันธ์นี้มาเยอะแล้วมันก็ไม่คืบหน้าสักทีแล้วเราก็รู้อยู่แล้วด้วยว่าปัญหาความสัมพันธ์ที่มันไม่คืบหน้าเป็นเพราะอะไรเดือนนี้ทำใจสบายๆเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณทะเลาะกันถึงแม้คุณจะดราม่ามันอาจจะเป็นความเก็บกดของคุณเองก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นคนมีความสัมพันธ์แบบคนคุยหรือมีคู่ก็ตามแนะนำว่าเราอย่าไปชวนทะเลาะอันนี้คือเป็นวิธีที่ถูกต้องละแต่เราก็อย่าเก็บกดจนเกินไป ทำตัวสนุกสนานเวลาแฟนเราคนคุยเราคุยกับเราเนี่ยขอให้มันมี moment แบบสนุกสนุกนะ happy ดีดาแล้วความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้น แน่นอนถ้าตอนนี้คุณบอกความสัมพันธ์มันดูตึงตึงอึนอึนเหนื่อยเหนื่อยคุณไม่อยากพยายามคุณต้องเปลี่ยนวิธีทำเหมือนเดิมผลลัพธ์เหมือนเดิมโอเคไหมทำเหมือนเดิมผลลัพธ์เหมือนเดิมเราต้องเปลี่ยนวิธีนะอย่าไปชวนทะเลาะอย่าไปทำหน้าตูดหน้างอบางทีไม่ได้ชวนทะเลาะนะแต่แบบ เห็นหน้ามาเลยออร่าเขาเลยนะพลังรัศมีความมืดมาเลยนะแบบแฟนมาถึงปุ๊บนั่ง หน้านิ่งเป็นอะไรอะเธอเปล่า <laughs> แล้วแล้วคือแบบเปล่ามากคือแบบเขาก็ดูออกอะว่ามันไม่ไม่ใช่เปล่าอะไรเงี้ยแต่ปากเราก็จะพูดอย่างนี้ซึ่งเขาก็จะไม่รู้หรอกว่าเราต้องการอะไรเนอะเพราะฉะนั้นไอ้ความ emotional อะไรต่างๆเนี่ยเก็บเข้าไปเวลาเจอกันทุกครั้งเวลาแบบอยู่ด้วยกันทำปัจจุบันให้มีความสุขที่สุดแบบเนี้ยถ้าเขามาง้อคืนดีก็ไม่ต้องไปเล่นแง่ก็คืนดีกับเขาซะแล้วก็พยายาม enjoy เวลาเรามีความสัมพันธ์อะเราอยากได้คู่ที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขเนอะไม่ได้อยู่ด้วยแล้วแบบอึดอัดวางตัวไม่ถูกไม่รู้ต้องทำตัวยังไงอะไรแบบเนี้ยทำตัว playful ค่ะมีความสุขสนุกสนานเนอะบอกเลยว่าคู่รักนะที่อยู่กันยั่งยืนยงคืออะไรปะคู่รักที่มีเสียงหัวเราะ ถ้าเกิดคุณมีแฟนเปิ้ลถามว่าคุณหัวเราะกับแฟนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ถ้าคุณบอกอ๋อเมื่อกี้เองค่ะอ่ะแปลว่าความรักของคุณ happy แน่นอน และบอกเออคิดไม่ออกเลยอะว่าล่าสุดที่เราคุยกันปล่อยมุกอะไรกันแล้วหัวเราะกันเนี่ยคือเมื่อไหร่แปลว่าความสัมพันธ์คุณเริ่มมี red flag แล้วนะเริ่มมี warning sign นะเริ่มมีสัญญาณแล้วว่าความสัมพันธ์ของคุณเริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วถึงแม้จะไม่ทะเลาะกันนะแต่ว่ามันตึงเพราะมันไม่ได้หัวเราะไม่ได้มีเสียงหัวเราะไม่ได้มีการหลั่งสารเอนโดรฟินอะไรออกมาเลยนะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาในอนาคตได้นะเพราะฉะนั้นไม่ถามตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่ได้หัวเราะกับแฟนหรือคนคุยเนี่ยมันนานแค่ไหนแล้วนะ พยายามกลับมาทำตัวเองให้มีความสุขเข้าไว้นะและ energy ความสุขของเรามันก็จะแผ่ไปให้คนอื่นคุณโสดอยู่คนก็จะเห็นแล้วเขาก็จะอยากเข้ามาสนใจคุณมาจีบคุณถ้าคุณมีคนคุยคนคุยก็อยากจะคุยกับคุณคุณมีแฟนแฟนก็รักคุณก็ไม่ไปไหนอะไรแบบนี้นะคะ